สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มดโรงเกลือบางบอนนะคะ มารีวิวกระสอบเสื้อผ้าเด็กนะคะ กระสอบเสื้อผ้าเด็กวันนี้เป็นกระสอบอะไร แอนแอนเห็นไหม เป็นกระสอบเสื้อเชิ๊ตเด็กนะคะ ของ แปด ดาว รหัส KAK นะคะ ในกระสอบนี้มีอะไร ในกระสอบนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ต ล้วนทั้งกระสอบนะคะ ล้วนทั้งเด็กผู้ชายล้วนทั้งกระสอบนะคะ ไซส์ โดยปกติไม่เกิน เจ็ด ขวบนะคะ คุณภาพผ้า จากที่เปิดมาการันตีว่าจากที่เปิดมาไม่การันตีดีกว่าเดี๋ยวจะจะนั่นว่าเอาเป็นว่าจากที่พี่มดเปิดมา คุณภาพผ้าเนี่ยหัวผ้านะคะ หัวผ้าทั้งกระสอบนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แบ่งเซ็ต ยี่สิบห้ากิโล ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ พี่มดจะมีไลฟ์สดให้เป็นช่วงๆนะคะ แต่ว่า เวลาแล้วก็ราคาเท่าไหร่เนี่ยให้ติดตามที่หน้าเพจนะคะ เว็บขออภัยหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช tul to hand นะคะ อันนั้นก็จะบอกราคาของราคาไลฟ์สิบกิโลอีกที แล้วก็ เสื้อเนี้ยควรจะตั้งราคาที่ตัวละเท่าไหร่ เสื้อเชิ้ตเด็กเนี่ยนะคะ โดยปกติที่ไม่มีแบรนด์ ไม่มีแบรนด์ ไม่มีแบรนด์คุณภาพใหม่เนี่ยนะคะ จะตั้งอยู่ที่หัวผ้านะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ถ้ามีแบรนด์นะจ๊ะ คือถ้ามีแบรนด์เราจะดูอีกทีนึงเนาะว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ ก็ดูไปตามเกรดของแบรนด์นะคะ จะเป็น สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะคะ หรือสามร้อย ก็ว่าไป ถ้าเป็นตัวที่ อยู่ในความต้องการของตลาดนะคะ เช่นไอหมีตัวดำ หมีหน้าดำเป็นต้นนะคะ ก็อย่าลืม คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ YouTube โรงเกลือบางบอนแห่งนี้ให้พี่มดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม อ่า Facebook นะคะ ของพี่มดด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามไลฟ์ของพี่มดที่กำลังจะมีต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากว่าพี่มดกำลังจะเปิดสอนออนไลน์นะคะ ที่เพจ โรงเกลือบางบอนนั่นแหละนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดต้องการที่จะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ การใช้ Facebook ออนไลน์ การไลฟ์นะคะ ก็ติดตามได้ที่หน้าเพจโรงเกลือบางบอนนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามโรงเกลือบางบอนของพี่มดตลอดมานะคะเจ็ด อ่าไม่ใช่เจ็ดปีจะสิบปีแล้วนะคะ ก็ยังติดตามกันอยู่หรือเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะกับสินค้าเสื้อผ้ามือสองนะคะ นี่ตัวนี้มีป้ายยังติดอยู่เลยใหม่เอี่ยมกริบนะคะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้ารวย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 เฮงเฮงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ